หูฟังที่มีอะไร แต่แบรนด์เขาบอกว่าไม่มีอะไร แต่มันมีอะไร เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชม ไปดูกัน ครับสวัสดีคุณผู้ชมกลับมาพบกันนะครับอีกครั้งนะครับกับรายการ Tech Talk นะครับกับผมป๋าเป็ดเช่นเคยนะฮะวันนี้คุณผู้ชมนี่ไม่เสียเวลาเลยนะฮะ หูฟังครับที่ผมบอกคุณว่ามันมีอะไร แต่แบรนด์เขาบอกไม่มีอะไร เพราะว่าแบรนด์เขาคือ Nothing นั่นเองนะฮะแค่กล่องก็อลังการแล้วคุณผู้ชม แล้วมันเป็นอะไรที่เราไม่ได้คาดหวังว่ามันจะมี แต่อยู่ดีๆเขาออก product ตัวนี้มานะฮะตัวนี้ก็คือ Nothing Headphone 1 หรือรุ่นที่ 1 นั่นเองครับคุณผู้ชมมาในกล่องอลังการแบบนี้เลยนะฮะพอแกะกล่องมานะครับต้องบอกว่าปีนี้ครับ line up ของ Nothing เนี่ยนะครับทำมาแบบดีมากไม่ฉีกกล่องแล้วนะฮะคือเขาน่าจะรับฟังเสียงผู้บริโภคนะฮะว่าเขาไม่อยากให้ฉีกกล่องกันนะปีนี้ก็สามารถที่จะแกะออกมาและเก็บกล่องไว้ดูได้นะฮะนี่ทันทีที่แกะออกมาผู้ชม มีลวดลาย texture นะครับที่เป็นปั๊มนูนอย่างนี้เลยนะฮะนะครับให้เห็นถึงรูปแบบดีไซน์ตามสไตล์ Nothing เขานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าหูฟังในปีนี้หน้าตาเขาจะเป็นยังไงนะครับ ปึ๊บปึ๊บ ในกล่องนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับคุณผู้ชมก็จะมีนะครับ กล่องที่เป็นคู่มือนะครับ แล้วก็ สายชาร์จนะครับ แล้วก็สายต่อ 3.5 มิลนะครับ ตัวนี้นะที่เป็นสายสำหรับต่อ สำหรับคุณที่อาจจะใช้เป็นแบบมีสายนะครับ หรือไปเสียบเข้ากับอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ส่วนสายชาร์จก็เป็น USB-C to C นะครับ แต่หัวของสายชาร์จไม่ได้เป็นแบบใสแล้ว อันนี้มาเป็นแบบขุ่นๆนะครับ ซึ่งมันแอบขัดใจนิดนึงถ้าเราใช้หูที่เป็นสีดำซึ่งวันนี้ที่เรามารีวิวก็เป็นสีดำเหมือนกันด้วยนี่นะ นะครับ เรื่องดีไซน์นะครับของหูฟัง Nothing นะฮะต้องบอกว่านะครับ แปลกแหวกแนวอีกแล้วนะฮะออกมาทรงคล้ายๆกับ คือจะมองไปเนี่ยนะฮะมันก็ไปละม้ายคล้ายคลึงกับตัวที่เป็นของแบรนด์ผลไม้เนาะแต่นะครับเขาเนี่ยจะดีไซน์เป็นเหลี่ยมๆแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีพลาสติกใสๆทรงกลมอยู่ด้านในทำให้เราเห็นนะครับเรื่องของวัสดุต่างๆนะครับแผงวงจรต่างๆอยู่ด้านในนะครับแล้วก็นะครับด้านในตรงนี้ก็หุ้มด้วย นวมที่ ต้องบอกว่าจับแล้วมันนุ่มนะครับแล้วก็ใส่และสบายไม่เจ็บหูเลยนะครับ ส่วนการปรับตรงศีรษะนะครับก็ปรับได้นะฮะตรงหัวเนี่ยเราปรับอย่างนี้ได้นะฮะในการเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับแล้วก็สามารถ สวมใส่ได้อย่างสบายๆเลยนะครับแบบนี้นะฮะนี่ ก็ให้ feeling ที่ดีนะครับ แล้วก็เรื่องของการตัดเสียงอะไรอย่างนี้นะครับ เท่าที่ลองใช้งานดูนะครับ ที่ไป test ดูนะครับ การตัดเสียงก็ถือว่าได้ในระดับที่ดีเลยนะครับ โอเคเลยสำหรับหูฟังที่เป็นแบบ headset แบบนี้นะครับ ส่วนเรื่องเสียงนะครับ ต้องบอกว่าเสียงของเขาเนี่ยสามารถปรับจูนนะครับในแอปพลิเคชัน Nothing X นะฮะที่ต้องติดตั้งในโทรศัพท์มือถือรองรับทั้ง Android แล้วก็ iOS นะฮะสามารถปรับ Equalizer นะครับ ปรับ EQ ได้หลายรูปแบบนะครับสำหรับวัสดุนะครับต้องบอกว่านะฮะตัวที่เป็นกรอบหูฟังตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นอลูมิเนียมนะครับ ซึ่งเป็นวัสดุเดียวกันกับตัว Nothing ที่รุ่นที่ 3 เลยนะฮะวัสดุเดียวกันนะครับ สีของเขาก็จะมีสีดำแบบนี้นะครับ แล้วก็สีขาว ส่วนรุ่นที่ผมได้มารีวิวในวันนี้นะครับ จะเป็นสีดำนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกคือแอบขัดใจนิดนึงว่าสายเนี่ยน่าจะมาเป็นสายสีเดียวกับตัวหูฟังนะฮะ ถ้าเป็นสายสีดำจะเท่มากนะฮะ โอเคนะครับ ส่วนการใช้งานนะครับ เราสามารถที่จะ pairing นะครับเข้ากับตัวโทรศัพท์ได้เลยโดยการโหลดนะครับแอปพลิเคชันที่ชื่อ Nothing X นะครับแน่ตัวนี้นะครับ อย่างอันนี้เป็น Nothing 3 เนาะมันก็เชื่อมต่อกันได้เลยขึ้นมาเป็นรูปหูฟังแบบนี้เลยนะครับ นะครับ ก็กด connect ไปนะครับ แต่ว่าก่อน connect นั้นนะฮะให้เปิดสวิตช์ที่อยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นเครื่องเขาก็จะ connect นะครับ เข้ากับตัวหูฟังนะครับ ที่ตั้งค่าจับคู่ไว้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ตัวเครื่องเขาก็จะ connect เข้ากับตัวหูฟังนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ฟีเจอร์การใช้งานนะก็จะมีปรับได้นะครับ ตั้งแต่ที่เป็น noise transparency นะครับ แต่ตัวนี้นะฮะเป็น noise cancellation นะครับ เป็น transparency นะครับ ก็คือปล่อยให้มีเสียงจากข้างนอกเข้ามาได้นะครับ แล้วก็ปิดไปเลยนะครับ แบบตัวนี้นะฮะก็จะเป็นแบบไม่ได้เปิดฟีเจอร์อะไรเลยนะครับ ส่วนที่เป็น EQ นะครับ ก็สามารถเลือกปรับได้นะครับ ตามความต้องการเลยนะครับ ก็จะมีpattern แบบที่เขาตั้งมาให้นะฮะหรือว่าเราจะปรับรายละเอียดของเราก็แล้วแต่นะครับ ปรับได้เลยนะฮะส่วนตัว Bass Enhancement นะครับที่เป็นตัว Boost Bass เนี่ยนะครับสามารถตั้งค่าได้ถึง 5 ระดับนะครับแน่ตัวนี้นะฮะก็มาตั้งค่ากันนะครับในแอปพลิเคชันนี้นะฮะส่วนโทนเสียงเนี่ยก็บอกว่าเสียงเขาเนี่ยจะออกแนวแบบใสๆเคลียร์ๆนะครับ
Okay.
แล้วก็ถามว่าเบสมีไหมก็มีครับฟังดีเลยฮะสามย่านมีครบหมดนะครับ แต่ว่าถ้าถามว่าตึ๊บเป็นพิเศษไหมอะไรอย่างนี้นะครับสำหรับคนที่แบบเล่นหูฟังอาจจะมองว่ามันไม่ได้ตึ๊บขนาดนั้นนะฮะแต่ว่าฟังในย่านกลางนะครับ ย่านแบบรวมๆเสียงใสดีมากเลย แล้วก็ความเบาสบายหูเนี่ยดีสุดๆ การเชื่อมต่อเนี่ยดีมากนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ทนทานใช้ได้นานนะครับ หลังจากชาร์จหนึ่งครั้งเนี่ยใช้ได้เป็นวันนะครับ ที่สำคัญครับเขามีตัวปุ่มนะฮะที่อยู่ตรงนี้นะครับ เป็นตัวที่ปรับ เลื่อนนะครับ volume เสียงขึ้นเสียงลงนะครับ ตรงนี้สามารถที่จะถูได้เลยนะฮะเท่มากต้องบอกว่าดีไซน์ดีมากนะครับ ถูได้นะครับซ้ายทั้งขวาแล้วกดลงไปก็ได้นะครับแล้วก็จะมีปุ่มตรงนี้นะครับที่สามารถกดลงไปนะครับผลักขึ้นผลักลงมาได้เหมือนกัน อันนี้เป็นการแบบเลื่อน track นะครับ หรือว่า ฟังเพลงต่อไปหรือกลับไปเพลงก่อนหน้าอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมีปุ่มที่เป็นปุ่มสำหรับการ pairing reset Bluetooth ซ่อนอยู่ข้างในตรงนี้อีกนะฮะ สำหรับการใช้งานนะครับ ไฟก็จะมีแสดงสถานะตรงนี้ แล้วก็จะมีรูแจ็คตรงนี้ที่เป็นแจ็คที่บอกเมื่อกี้ว่าเอาไว้เสียบต่อกับเข้ากับอุปกรณ์ต่างๆ ที่เราจะใช้งานแบบมีสาย กรณีที่ไม่อยากใช้แบบไร้สายเนาะเพื่อ เรียกว่าอะไรอะทำให้ latency มันต่ำอ่ะมันก็จะไม่ delay ใช่ไหมฮะแต่ว่าโดยตัวของเขาเนี่ยความ delay ผมว่าความหน่วงแทบจะน้อยมากแทบจะไม่มีเลยนะฮะน้อยมาก เราก็มี game mode ด้วยนะครับ สามารถเปิดเป็นแบบ low latency ต่ำได้นะครับ อันนี้ก็เป็นภาพรวมๆนะครับ รีวิวเร็วๆกันของ Nothing Headphone 1 นะครับ ที่วันนี้เอามาให้ดูกันนะครับ ก็วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับทาง Jaymart นะครับที่สนับสนุนนะครับสินค้าตัวนี้นะครับมาให้ Tech Talk เราได้ทำการรีวิวนะครับ ก็สามารถไปทดลองฟังนะครับ แล้วก็ดูตัวจริงได้นะครับที่ร้าน Jaymart นะครับทุกสาขาทั่วประเทศนะครับ ที่สำคัญนะครับ ถ้าคุณเป็นสมาชิก J POINT นะครับ สามารถที่จะเอาคะแนน J POINT นะครับ ไปลดราคาได้ด้วยนะฮะจากตอนนี้ที่ร้าน Jaymart นะครับ สามารถที่จะเอาคะแนนที่มีเนี่ยนะครับ ไปลดเป็นส่วนลดนะครับ แทนเงินสดได้เลยนะครับ หรือถ้าคุณทำคะแนนไม่พอนะฮะคุณสามารถที่จะโอนคะแนนจากบัตรเครดิตนะครับ ซึ่งตอนนี้ทาง J POINT เองเขาได้เป็นพันธมิตรกับธนาคารนะครับกับ partner หลาย ๆ ที่เลยนะฮะสามารถโอนคะแนนบัตรเครดิตต่าง ๆ เหล่านั้นเนี่ยมาเป็นคะแนน J POINT แล้วก็เอาคะแนน J POINT เนี่ยไปเป็นส่วนลดนะครับในการซื้อ gadget อย่างหูฟังแบบนี้ที่ร้าน Jaymart นะครับในขณะเดียวกันหลังจากซื้อแล้วก็ยังสามารถสะสมคะแนน J POINT จากการซื้อครั้งนี้ไปได้อีกด้วยนะครับซึ่งคะแนน J POINT เอาไปใช้ได้หลายอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับไปทานสุกี้ตีน้อยก็ได้นะครับไปใช้เติมน้ำมันนะครับไปใช้เป็นส่วนลดค่าอาหารนะครับค่าตั๋วเครื่องบินหลายอย่างเลยนะครับไปดูสิทธิพิเศษเขาได้เลยที่ Line OA นะครับ Line @JPoint นะครับอันนี้ต้องฝากทุกผู้ชมไว้ด้วยนะครับ แล้วสำหรับวันนี้นะครับ ผมและรายการ Tech Talk นะครับ ก็ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ตั้งกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คราวหน้านะครับ เวลามีคอนเทนต์อัปเดตมานะครับ จะได้เด้งไปเตือนคุณผู้ชมนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ